สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่แสนง่ายเช่นเคยค่ะ คั่วกลิ้งหมูสับกันเลยค่ะ นี่นะคะ หมูสับพลอยสับเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบทำอย่างดีเลยค่ะพลอยจะมีสองสูตรนะ แบบใส่ตะไคร้และไม่ใส่ตะไคร้เราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง พริกแกงเผ็ดใต้นะคะสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อน สามสี่ ฝัก แล้วก็ใบมะกรูดอ่อนสัก สามสี่ ใบนะคะ เราทานกับผักสดค่ะวันนี้ แล้วนี่นะคะ แตงกวาเดี๋ยวเราหั่นไว้เลยนะคะ พลอยบอกปอกเปลือกมันจะนุ่มทานง่ายค่ะเพื่อนๆ พลอยติดแบบปอกเปลือกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบทานแข็งๆเนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองดูนะ แล้วจะอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็นี่เราหั่นแตงกวาแล้วเราก็ไปหั่นพริกไทยอ่อนกันเลยค่ะ เราตัดหัวตัดหางทิ้ง แล้วก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆเผื่ออ่าเพื่อนๆท่านไหนทานได้เนาะ ก็ได้ทานลงไปด้วยก็จะมีประโยชน์นะคะ ก็จะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็หอม อ่า หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เราก็ฉีกเป็นแผ่นเล็กๆค่ะ เหมือนใส่ต้มยำแบบนี้ไว้อะค่ะ สักสามสี่ ใบนะคะ เพื่อนๆเราเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมเลย แล้วนี่นะคะ หมูหมักเหมือนเดิมค่ะ ไปตลาดนะคะ บอกเขาว่าเอาตรงบริเวณหัวสันนอกนะคะ เส้นหนึ่งจะมีแค่ที่เดียวเท่านั้น เขาจะมีความนุ่มมากๆ เพื่อนๆดูที่ประหารสิคะ เขานุ่มมากๆ อันนี้ซีดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าล้างนานไปหน่อย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนุ่มแบบนี้ เราจะใช้นะคะ วันนี้เราจะผัดกันสามทัพพีค่ะหนึ่งทัพพีต่อพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ พลอยใช้สามทัพพีกับพริกแกงสามช้อนโต๊ะนะคะ พลอยจะตวงแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หนึ่งทัพทัพพีช้อนโต๊ะ แล้วก็ช้อนชาแค่นี้ค่ะ เพราะมันจะง่ายสำหรับทุกบ้านมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาตวงมันจะได้จำง่ายเนาะแบบนี้เลย เราตวงหมูสามทัพพีแบบนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาสับหมูกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราตัดมันตัดพังผืดอะไรเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะได้สับง่าย แล้วเราก็สับหมูของเราเลยค่ะ สับพอละเอียดนะคะ หยาบๆแบบไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นอะไรเงี้ย เวลาทานอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ได้เคี้ยวบ้างอะไรเงี้ย เราสับเองสะอาดแน่นอนค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสามช้อนโต๊ะของเรานะคะ นี่ค่ะจำไว้นะ หมูหนึ่งช้อนทับหนึ่งทัพพี ก็เท่ากับพริกแกงหนึ่ ช้อนโต๊ะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราปรุง อ่า เราเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะพลอยเตรียมผักสดไว้ด้วย เดี๋ยวเวลาผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้มาทานกันเนาะ อ่า เราเข้าครัวกันเลยนี่นะคะ ใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดใต้ค่ะสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เปิดไฟแล้วค่อยๆคั่วใช้ไฟวงเล็กวงเดียวชั้นในนะคะ เพราะว่าเราต้องการคั่วค่อยๆคั่วพริกแกงให้หอมนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะ เหลือไว้แต่งหน้าครึ่งนึงนะอ่ะเราผัดต้องการให้เขาเข้าเครื่องกับพริกแกงจะได้หอมค่อยๆคั่วแบบนี้นะคะ จงส่งกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็ใส่หมูสับที่เราสับลงไปเลยค่ะสามทัพพี แล้วเราก็ยีเขานะคะ ผัด พริกแกงและหมูแบบนี้ค่ะ ค่อยๆผัดนะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะ เพื่อนๆใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบมาทำกับข้าวนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อยนี่นะคะ เขารอให้เขาสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ราดน้ำปลาลงข้างๆกระทะเลยค่ะ เขาจะได้กลิ่นหอม แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดอ่อนลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะแล้วเลยค่ะ เหตุผลที่เราปรุงตอนหมูยังไม่สุกดีก็คือเขาก็จะมีน้ำครึ่งปรุง แล้วก็มีหมูที่ยังไม่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำของหมูอยู่ ตอนนี้ค่ะ เขากำลังถ้าเกิดว่าเราหมูแห้งเกินไปแล้วเราปรุงเนี่ย บางทีเครื่องปรุงเขาจะไม่เข้าไปในหมู แต่เพราะว่าหมูวันนี้เราเป็นหมูจืดไม่ใช่หมูหมักหมูแบบสดเลยอะค่ะ แล้วเราก็ปรุงก่อนที่เขาแบบจะสุกอะค่ะ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย พอเวลาแห้งอะเขาจะเข้าเครื่องไปในหมูอย่างดีเลยค่ะเนี่ย ค่อยๆคั่วจนมันแห้งแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำเลย คือแห้ง เราค่อยๆคั่วจนหมูแห้งแบบนี้เลย ที่พลอยไม่รวนก่อนเพราะว่า อยากให้เขายังมีความนุ่มอยู่ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว แล้วพลอยทำคลิปหลังเลิกงานนะคะ คือหิวมากแล้วก็หอมเต็มบ้านเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยว อี พี สองพลอยจะมาทำสูตรตะไคร้ให้ดูนะคะ วันนี้เอาแบบสูตรไม่ตะไคร้ก่อนค่ะ ใส่พริกไทยอย่างเดียว เผื่อบางบางบ้านไม่ชอบทานตะไคร้นะคะ เดี๋ยวไปดู อี พี สอง มีตะไคร้นะ แต่ อี พี หนึ่ง เอาแบบไม่ใส่ตะไคร้ก่อน ไปค่ะชิมกันเลย ตักมาเลยค่ะ นี่นะคะ พลอยโรยหน้าด้วยพริกไทยอ่อนเล็กน้อย แล้วก็แต่งพริกสีเขียวแดงลงไป แล้วก็ใบมะกรูดอ่อนโรยหน้าเล็กน้อยให้หน้าตาเขาสวยงามนะคะ เราไปชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ใช้เป็นแตงกวาแล้วก็ผักสลัดของเรานะคะ วันนี้เข้ากันมากๆเลยค่ะ อืมหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หิวมากด้วยพลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ เจอกัน EP สอง คลิปหน้าคั่วกลิ้ง ตะไคร้ซอย วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ